ไม่ว่าจะงานตอกงานตี อืมนะครับ งานเจาะนะครับผม ทำให้ได้หมดนะอันนี้เจาะได้อย่างเดียวนะครับผมขันสกรูได้ เจาะได้เจาะไม้เจาะเหล็กเจาะอิฐเจาะปูนเจาะผนัง นะครับ เจาะได้หมดนะครับผม ขอแค่มีดอกนะ อืม เป็นสว่านไร้สายของ OSUKA นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าได้ไปแล้วจบนะครับผม สว่านสามระบบของเขาตัวนี้คือ แรงบิดดีมาก ๆ แล้วก็รอบที่สูงพอประมาณนะครับผมนะ คือถูกใจอะเอามาใช้นะผม ไม่ว่าจะงานช่างยนต์ช่างไฟช่างฝ้านะครับผม อืม คงต้องถูกใจตัวนี้แล้วแหละนะครับ หัวจับดอกเป็นเหล็กแบบนี้เลยนะผม เวลามันกระแทกมันก็จะไม่แตกไม่หักนะ แต่ก็ต้องดูแลเรื่องสนิมด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้หน้างานแล้วมันโดนน้ำเลยสนิมขึ้นนะ อืม บอกไว้เลยหาสเปรย์มาฉีดตัวหัวไว้ด้วยนะครับผมทั้งนอกข้างใน นะครับ ข้างหลังตัวนี้เป็นแม่เหล็กเห็นไหมสีดำๆนะครับ เอาไว้ติดสกงสกรูนะครับ เวลาไปขันสกรูได้นะครับผม อืม อันนี้เราก็กำลังเจาะปูนอยู่นะ ก็เจาะผนังแบบฝังพุกอ่ะได้สบายๆเลยนะครับ ขอบอกนะ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาสว่านไร้สายสักตัวหนึ่งนะครับผมไว้ทำงาน ดี ไอ วาย นะครับ ก็ขอฝากทาง OSUKA ไว้ด้วยไว้ด้วยนะครับผม อืม ตามนั้น